ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและ Channel Pramote Rider เหมือนเดิม วันนี้เนี่ยเราก็มาคุยกันในประเด็นที่ว่ารถมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนที่รู้สึกว่าราคาเนี่ยมันจะแรงเกินไป มันจะแพงเกินความเป็นจริงหรือเปล่า ก่อนอื่นเนี่ยก็ขอบอกเลยนะครับว่าคนที่เข้ามาชมเนี่ยอย่าเพิ่งมีดราม่านะครับ ผมก็เข้าใจแหละว่าคำว่าแพงของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าถ้าเรารู้สึกว่าของสิ่งไหนมันแพงเนี่ยแปลว่าสิ่งนั้นเนี่ยไม่ได้ทำมาขายเรานะครับ แบบนี้ก็มีนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็เลยอยากเป็นการชวนคุยมากกว่า เป็นการชวนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดีกว่านะครับ เช่นบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ราคารถคันนี้เนี่ยเท่านี้มันก็โอเคแล้วนะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าใช่พี่ราคารถคันนี้เนี่ยมันแพงเกินไปจริงๆ หรือว่าถ้าเราลองเปรียบเทียบกับคันนี้คันนั้นในพิกัดที่ ใกล้ๆกันเนี่ยราคามันอาจจะถูกกว่าก็ได้ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็อย่าเป็นการชวนคุยกันมากกว่า ก็รถสี่คันที่ผมได้นำมาในวันนี้เนี่ยถ้าทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วก็เราไปดูคันแรกกันเลยครับผม คันแรกเนี่ยก็คือ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ นะครับ เป็นรถสปอร์ตเรซซิ่งนะครับของทางค่าย Honda สเปคคร่าวๆนะครับผมก็คือเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะ สองลูกสูบเรียง สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ จ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ของ Honda นะครับ ส่งกำลังเกียร์ หก สปีด โช้คหน้าหัวกลับ Upside Down นะครับ โช้คหลังเป็นโช้คเดี่ยวหรือว่า monoshock เบรกหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ เบรกหลังก็เป็นดิสเบรก มี เอ บี เอส ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ให้กำลังสูงสุดที่ สามสิบแปด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ มีราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะสูง สูงมากๆเลยแหละสำหรับในรถคลาส สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจว่ารถตัวนี้ของ Honda เนี่ยมันเป็นรถแข่งนะครับ มันเป็นรถสปอร์ตที่ทำไว้สำหรับแข่งขันโดยเฉพาะเนี่ยครับ สังเกตว่าออปชันเนี่ยก็เป็นพวกเบรกหน้าเบรกหลัง เอ บี เอส แบบนี้ครับ มีแรงม้าที่ค่อนข้างสูงนะครับ ถึง สามสิบแปด ตัว แล้วก็มาในพิกัด สอง ลูกสูบด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเราลองไปเทียบกับรถละแวกที่มันใกล้เคียงกันนะครับ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นะครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ เนี่ยเป็นรถ Honda เหมือนกันนะครับ มีพิกัดอยู่ที่ สอง ลูกสูบ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซีซี ให้กำลังสูงสุดที่ สี่สิบห หกจุดเก้าสี่ แรงม้า ที่ แปดพันหกร้อย รอบต่อนาที โช้คหน้าเป็นโช้ค telescopic ธรรมดานะครับ โช้คหลังเป็น monoshock คันนี้ไม่มี เอ บี เอส นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาท จะเห็นว่า ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ เนี่ย ราคามันก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าเจ้า สองร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ เนี่ยครับ ราคามันทะลุไปเยอะนะครับผม ทะลุไปเกือบ สองแสนห้าหมื่น อ่ะ มันแพงกว่าตัว ห้าร้อย อาร์ อีกครับ หรือว่าถ้าเราลองเปรียบเทียบกับอีกตัวหนึ่งก็คือ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สาม นะครับ คันนี้มีพิกัดเครื่องยนต์ที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี สอง สูบนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดที่ สี่สิบสอง แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ระบบเบรกเป็นดิสเบรกหน้านะครับ มี เอ บี เอส ดิสเบรกหลังไม่มี เอ บี เอส นะครับผม โช้คหน้าเป็นหัวกลับ Upside Down เหมือนกัน โช้คหลังเป็นโช้คเดี่ยวหรือว่า monoshock เนี่ยครับ จะเห็นว่า อาร์ สาม เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปลายๆนะครับ เกือบๆจะ สองแสน ซึ่งเนี่ยผมว่า อาร์ สาม กับ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ เนี่ย ผมว่าพิกัดมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากนะครับผม สเปคต่างๆเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันเลยแหละ แต่ว่า ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ เนี่ย ราคามันค่อนข้างสูงนะครับ แต่ผมก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นรถสนามนะครับ รถสำหรับทำไว้แข่ง แต่ว่าราคามันน่าจะสูงเกินไปหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ย ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ เนี่ย ถ้าให้ผมตั้งราคานะ ผมจะตั้งราคาประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น ถึง สองแสนสองหมื่น นะครับ ราคาให้มันใกล้เคียงกับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ เพราะว่าที่แพงมาก็คือบวกจำพวก เอ บี เอส แต่ราคา สองแสนห้าหมื่น เนี่ย ผมว่ามัน มันก็แพงอยู่ดีอะผมว่านะครับ ใครที่เคยใช้ก็ลองมาคอมเมนต์กันดูที่ใต้คลิปนะครับ ว่ามันแพงเกินไปจริงหรือเปล่า คันต่อไปก็คือ Honda Monkey หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ คันนี้ก็คือเจ้าลิงน้อยของทางค่าย Honda นะครับ เป็นรถแนว custom นะครับผม สเปคคร่าวๆก็คือเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หนึ่ง ลูกสูบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ จ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ของ Honda เป็นเกียร์วน สี่ ระดับนะครับโช้คหน้าเป็น Upside Down ก็โช้คหน้าเนี่ยสังเกตว่ามันจะเป็นสีตามตัวรถนะครับ เช่นรถเป็นสีแดง โช้คหน้าก็เป็นสีแดง รถเป็นสีเหลือง โช้คหน้าก็เป็นสีเหลืองนะครับ โช้คหลังเป็นสปริงคู่นะครับ เบรกหน้าเป็นดิสเบรก เบรกหลังเป็นดิสเบรก ไม่มี เอ บี เอส ทั้งคู่นะครับ ตัวโฉมที่มี เอ บี เอส เนี่ยผมรู้สึกว่ามันกำลังเปิดตัวในญี่ปุ่นอยู่นะครับ มันยังไม่ได้เข้าไทย ให้กำลังสูงสุดที่ เก้าจุดเจ็ด แรงม้าที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ราคาเปิดตัวเนี่ยทะลุแสนนะครับผมบอกเลย ซึ่งผมถือว่าราคานี้เนี่ยมันแพง ผมว่าแพงแหละ ที่ Honda ทำออกมาแพงรุ่นนี้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นรถแนว custom นะครับที่ถอดแบบมาจากรถ Monkey ห้าสิบ ซีซี ของสมัยก่อนนะครับ แต่ผมว่ามันก็แพงอยู่ดีนะครับ เราลองมาเปรียบเทียบกับเจ้า ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ คันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ เก้าหมื่น ปลายๆนะครับ เกือบเกือบจะ หนึ่งแสน เหมือนกัน มาในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ซีซี สี่จังหวะ หนึ่ง ลูกสูบนะครับผม ดิสเบรกหน้าหลังมี เอ บี เอส นะครับผม คันนี้โช้คหน้าเป็น Upside Down เหมือนกัน โช้คหลังเป็น monoshock หรือว่าโช้คเดี่ยวนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกับเจ้า Monkey เท่าไหร่นะครับ เจ้า Monkey เนี่ยจะเป็นแนว custom ไปเลย แต่เจ้า ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เนี่ยจะเป็นแนวแบบกึ่งกึ่ง custom กึ่งกึ่งสปอร์ตนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยสเปคมันสูงกว่า Monkey หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับเนี่ยครับ เครื่องยนต์ก็พิกัดเยอะกว่า มี เอ บี เอส มี Upside Down เหมือนกัน แต่ราคามันก็อยู่ในพิกัดที่ใกล้เคียงกันนะครับผม เจ้าตัว เอ็ม เอส เอ็กซ์ ที่มี เอ บี เอส เนี่ย ราคาอยู่ที่ แปดหมื่น มีโช้คหน้า Upside Down โช้คหลังเป็น monoshock นะครับผม พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า ซีซี ให้กำลังสูงสุดที่ เก้าจุดสองห้า แรงม้าที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาทีนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย ผมว่าพิกัดมันใกล้เคียงกันมากนะครับสำหรับสองคันนี้ แต่ว่าเจ้า เอ็ม เอส เอ็กซ์ เนี่ย มันเป็นรถทรงสปอร์ตนะครับ ส่วน Monkey หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย มันเป็นรถแนว custom แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันดูจริงๆแล้วระหว่าง ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เอ็ม เอส เอ็กซ์ และ Monkey หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย ผมว่าเจ้า Monkey หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย ราคามันไม่ควรสูงขนาดนี้ครับ ผมว่าราคามันควรจะสักสัก แปดหมื่น กลางๆ ถึง แปดหมื่น ปลายๆครับ มันไม่ควรจะไปแตะ เก้าหมื่น ปลายๆ จนถึง หนึ่งแสน มันเป็นรถที่ไม่มีคู่แข่งนะครับ รถ custom แนวนี้เนี่ย เป็นรถที่คลาสสิก เป็นรถที่อยู่กับคนไทยมาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ เอาละครับ คันต่อไปก็คือเจ้า ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผม คันนี้ก็เป็นรถแนวคลาสสิกอีกแล้วนะครับ ของทาง Honda ที่ทำออกมาขายให้กับชาวคลาสสิก ชาว custom โดยเฉพาะนะครับ ทำให้คันนี้เนี่ยราคาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับ ก็คือพิกัดเครื่องยนต์ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ จ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ของ Honda นะครับ ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์สี่ระดับโช้คหน้าเป็น telescopic โช้คหลังเป็นโช้คเหมือนกับรถสมัยก่อนครับ จะเป็นกระบอกโช้คแบบนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ เบรกหน้าเนี่ยเป็นดิสเบรก เบรกหลังเป็นดรัมเบรก ไม่มี เอ บี เอส ทั้งคู่นะครับ ให้กำลังสูงสุดที่ประมาณ เก้าจุดเจ็ด แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห คันนี้ คันนี้เนี่ยผมว่าล้อแม็กมันสีสวยนะครับ เป็นสีเงิน เป็นล้อแม็กที่ลายสวยเลยแหละ แล้วก็รีโมทคันนี้เนี่ยเป็นรีโมทกุญแจนะครับ ล้อแม็กเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นของ Enkei นะครับผมคันนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีรถให้เปรียบเทียบเท่าไหร่นะครับ ผมเลยจะเปรียบเทียบกับเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ก็แล้วกันนะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์เดียวกันนะครับ เจ้าเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยอยู่ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า ซีซี เหมือนกันนะครับ สี่จังหวะ หนึ่ง ลูกสูบ ก็คือเครื่องยนต์เดียวกันกับเจ้า ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลยแหละ โช้คหน้าเป็น telescopic ธรรมดา โช้คหลังเป็นสปริงคู่นะครับ ให้กำลังสูงสุดที่ประมาณ เก้าจุดห้าสาม แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเหมือนกันนะครับ เจ้าเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยมาในราคา ห้าหมื่น ห้าพันหกร้อย บาทนะครับประมาณนี้จะเห็นว่าเวฟเนี่ยราคามันก็อยู่ประมาณพอแตะถึงนะครับถ้าเจ้า ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยผมว่าราคามันมันสูงเกินไปว่ะคือผมก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นรถแนวคลาสสิกนะครับผมแล้วก็เป็นรถของ Honda ด้วยพวกสเปคพวกเครื่องยนต์วัสดุอุปกรณ์แบบนี้เนี่ยมันต้องดีอยู่แล้วแหละมันก็สำหรับราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมว่ามันก็ยังแพงไปนะผมว่าเจ้า ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยผมอยากให้ราคามันอยู่สัก เจ็ดหมื่น ปลายๆถึง แปดหมื่น ต้นๆนะครับหรือว่าสัก เจ็ดหมื่น กลางๆครับถึงประมาณ แปดหมื่น เป็นราคาที่ถือว่าพอรับได้นะครับผมแต่ราคา แปดหมื่นเก้าพัน ถึงเกือบเกือบจะ เก้าหมื่น เนี่ยผมว่ามันแพงเกินไปอยู่ดีแหละใครที่เคยใช้หรือว่าใช้แล้วรู้สึกว่ามันคุ้มกับราคานี้เนี่ยลองคอมเมนต์บอกไว้กันที่ใต้คลิปนะครับผมคันสุดท้ายเนี่ยผมว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ผมชอบเหมือนกันนะครับก็คือเจ้าแวนแวนสองร้อยเป็นรถแนว custom นะครับผมคล้ายๆกับ custom แนว Tracker นะครับเดี๋ยวเรามาฟังสเปครถแบบคร่าวๆนะครับผมก็คือเครื่องยนต์สี่จังหวะหนึ่งลูกสูบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศและมี oil cooler นะครับผมจ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีดระบบส่งกำลังเป็นเกียร์ห้า speed โช้คหน้าเป็น telescopic ธรรมดานะครับโช้คหลังเป็น swing arm เบรกหน้าเป็นดิสเบรกนะครับเบรกหลังเป็นดรัมเบรกไม่มี เอ บี เอส นะครับผมให้กำลังสูงสุดที่ สิบหกจุดหนึ่ง แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาทีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทไม่มีดิสเบรกไฟหน้าเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นฮาโลเจนอยู่ด้วยแต่มาในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โห แต่คันนี้เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งก็คือเป็นรถที่เหมาะแก่การออกทริปนะครับถ้านั่งเนี่ยก็จะค่อนข้างนั่งสบายนะครับผมเพราะว่าเบาะเนี่ยใหญ่เป็นทรงคล้ายๆกับ Custom Tracker คันนี้เนี่ยให้ยางมาค่อนข้างใหญ่นะครับก็คือยางหน้าเนี่ยเป็นเบอร์ หนึ่งร้อยสามสิบทับแปดสิบ สิบแปด ยางหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบทับแปดสิบ สิบสี่ นะครับผมผมว่าราคามันแรงนะครับคันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เกือบเกือบจะ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบกับคันนี้ครับผมคันนี้จะออกแนว Custom Bomber นะครับก็คือเจ้า Rebel สามร้อย นะครับผมของทาง Honda สเปคของเจ้า Rebel สามร้อย แบบคร่าวๆเนี่ยก็คือเครื่องยนต์สี่จังหวะหนึ่งลูกสูบสองร้อยแปดสิบหก ซีซี นะครับเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับมี เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลังระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับโช้คหน้าเป็น telescopic ที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันโช้คหลังเป็นสปริงคู่นะครับราคาเจ้า Rebel เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน บาทเจ้า Rebel เนี่ยให้กำลังสูงสุดที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ แรงม้านะครับราคาค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน บาทซึ่งราคาของสองตัวนี้เนี่ยต่างกันไม่ถึงหมื่นนะครับแต่ว่าสเปคของเจ้า Rebel สามร้อยเนี่ยถือว่ามาเต็มเอามากๆเลยทั้งดิสเบรกหน้าหลังมี เอ บี เอส ทั้งไฟหน้า แอล อี ดี เนี่ยครับแล้วก็เจ้าตัวโช้คหน้าโช้คหลังเนี่ยใหญ่กว่ามากด้วยครับผมหรือว่าเราลองเปรียบเทียบในพิกัดที่ต่ำลงมาอีกนิดนึงนะครับก็คือเจ้าตัว ดับเบิล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ของทาง Kawasaki นะครับคันนี้เนี่ยเป็นแนว cafe racer นะครับผมจะยกตัวอย่างเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับสเปคคร่าวๆเนี่ยก็คือเครื่องยนต์สี่จังหวะหนึ่งลูกสูบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซีซี โช้คหน้าเป็น telescopic ธรรมดานะครับโช้คหลังเป็น swing arm บวกกับโช้คสปริงคู่เบรกหน้าเป็นดิสเบรกเบรกหลังเป็นดรัมเบรกไม่มี เอ บี เอส นะครับผมสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ เก้ ก้าหมื่นสามพัน บาท ให้กำลังสูงสุดที่ สิบสาม แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน บาท ซึ่งคันนี้เนี่ยพิกัดเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกับเจ้าตัวแวนแวนสองร้อยนะครับ เป็นรถแนว custom เหมือนกัน แต่ราคาเนี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่น ต้นนะครับ ในขณะที่เจ้าแวนแวนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสน เกือบเกือบจะ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ ซึ่งผมว่าแวนแวนสองร้อยเนี่ยราคามันค่อนข้างแรงนะครับผม เอาจริงๆ แต่มันสวยแหละ ก็คือรถดีไซน์แบบนี้นะครับ มันไม่ค่อยมีเจ้าไหนทำออกมา ทำให้ราคาเนี่ยอาจจะแรงกว่าชาวบ้านเขา ก็คือถ้าถามความเห็นผมนะครับ ผมว่าแวนแวนสองร้อยเนี่ยควรจะอยู่ในพิกัดราคาที่สัก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับผม ราคานี้เนี่ยจะค่อนข้างสวย ผมว่าน่าจะทำตลาดได้ดีกว่านี้แหละ ถ้าราคาประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ที่ผมได้หยิบยกมาเป็นจำนวนสี่คัน ใครที่เคยใช้หรือว่าใครที่คิดว่าเฮ้ยพี่มันก็ไม่ได้แพงนะ ผมใช้แล้วมันก็คุ้มราคาดี หรือว่าใครคิดว่าเฮ้ยพี่มันก็แพงจริงนั่นแหละ ก็ลองคอมเมนต์กันที่ใต้คลิปนะครับ หรือว่าใครที่คิดว่ามีรถมอเตอร์ไซค์คันอื่นที่ราคามันแพงเกินตัวไป แบบกรณีของเจ้าสี่คันนี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ใต้คลิปนะครับผม คลิปนี้เนี่ยใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ Channel Pramote Rider ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ